ตังกูหาแทบตายชิบหาย
เรื่องของมึงสิกูไม่ได้หานะ ไอ้เหี้ยมึงดู What the fuck
เออเหี้ยแผลไอ้บาสนะมึงเหรอ
หน้ามึงอะ
เออ
ฝ่ายเพื่อนเฮ้ยกูอ้อย
ไอ้เหี้ย อุลตร้าแมนเอ่อยุคสมัยเอโดะ
ยุคสมัยเอโดะหน้า มันสมัยบ้านหน้ามันยุคสมัยเอโดะ เอานะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นอ้อยกันนะฮะก่อนที่เราจะไปเอาไปลงแรงในป่าเราก็ต้องมา วอร์มก่อนใช่ไหมโอ๊ต โอ๊ตมึงเล่นอะไรวะ
มึงอะฟาร์มผิด ฟาร์มผิดป่าหรือเปล่า
ถูกแล้ว
ให้ ฟาร์ม มึงต้องฟาร์มแดงก่อนแล้วมามามา มาฟ้าไง
มึงกำลังจะบอกว่ากูตาบอดสีเหรอ เฮ้ยบินแล้วฮะ
เอาดิ
นี่นี่เอาแล้วเนี่ยเอาให้ถูกตัวดิ
โอ้ยบาสวิ่งเข้าใส่แล้วครับตอนนี้
เอออีโอ้โอ้ยโจ๊กโจ๊กเดี๋ยว
อืม
แล้วทำไมกูอยู่นะคนเดียวไม่มีใครตามเลยเหรอเฮ้ยโจ๊กเจ็บแล้วน่ะ
เอาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจนเจนเจน รอรอรอเฮ้ยเอเลนอร์มาเอเลนอร์มา เจ็บเจ็บเจ็บเขาเจ็บเขาเจ็บ
ว้ายกูเจ็บเหมือนกัน
โอ้โห skill ไม่ถึง หลังมาหลังมา โอ้โห อะไรวะเนี่ยมั่วหมดแล้วกำลังไปเพื่อนฉันมาแล้ว เออมีแต่คนอ่อนแอนั่นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่นหวังพึ่งแต่คนอื่น เออปึ๊บ ไม่โดน ไม่เป็นไรถือว่า skill ล้างตัวเองก่อน เฮ้ยเฮ้ยเยอะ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 โอ้โหทาร่าอยู่ โอ้โหเรียบร้อยเออไม่มีแท้งแล้วกูเข้าผิดจังหวะด้วย
วัดถอดหายใจวัดวัดถอดหายใจ
มันมันล่วงโจ๊กเกอร์ไม่ได้อะมันมีการกายภาพอ่ะ
มีพิกเกอร์ไอ้เหี้ยวัดอีกทีได้อะ
เอ้ยช่างช่างช่างมันปล่อยมันไปปล่อยมันโตปล่อยมันโต
ผมพูดเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ปล่อยมันโต โตใหญ่เลย
เออเหี้ยเข้ามาตะปวยเลย
นี่ไงตายแล้วอี
โอ้
ไม่มีใครเปิดสักทีนึง
จบไปจัด
เอ้ยเอ้ยกูกำลังจะเป็นเอเรนเยเกอร์เลย เปลี่ยนอาชีพไปจากอ้อยแล้ว จากคนขายอ้อยเนี่ย ไปจะไปเป็น assassin ที่แข็งแกร่งที่สุด จะเลือกเป็น แบทแมน ไอ้ยานไอ้ชิลอเลี้ยวพวกมึง เปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไอตัวเดิมไหมนี่
ไหนไหนตัวไหน
ชื่อคุ้นๆเหรอ
ตัวไหนตัวไหน
เราเรียกอะ
เฮ้ย ไม่รู้นะแต่ดวงมันสมพงกัน
ไอ้เหี้ยในแรงกูก็เจอนี่รู้สึกว่า
ดวงมันสมพงกันแล้วก็รู้สึก
ไอ้เหี้ยในแรงกูก็เจอนี่รู้สึกว่า
ทำไมชื่อมันคุ้นจังวะ สมมติมึงแอบซ่อนเพื่อนไว้ในเกมหมดเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไหม
แอบซ่อนเพื่อนมาในเกมแน่เลยเอาเอาไส้ศึกมา
เหี้ย เออ ไม่หาย
มึงกล้าไปเอาหนอนบ่อนไส้เข้ามาในทีมเราอย่างนั้นนะ
ด่ามันดิ
ไอหัวกล้วย
มันจะกัก skill สองเพื่ออะไรวะ
มาแล้วโอ๊ต พญามืดมาแล้ว นี่ได้สองบอกเลยได้สองอร่อยนี่ ว่าไงน้องหมี น้องหมี อืม พี่อะ แบทแมน เรียกฉันว่า
มังกรบัส
โอเคครับ ยังไม่ทันได้พูดจบเลยมึงขัดจังหวะบทกูอีกแล้ว <laughs> เป็นโรคอะไรเนี่ย
อวดมากเกินไอ้เหี้ยทำงานทำงาน
<laughs> กูไม่ได้บ่นเว้ย ฉันกำลังมอง เพราะข้างในมันอันตราย มาเลย บอบบี้ ฉันไม่กลัวนายหรอกเพราะฉันคือแบทแมน มาเลย ฉันไม่กลัวพวกแกหรอก ฉันคือแบทแมน จำไว้บรูซเวย์
เฮ้ยทำงานดิทำงาน
ครับครับครับแป๊บนึงครับเอาแดงก่อน
ดาร์กอะดาร์กอะทำงานดิดาร์กอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกำลังอินกับบทเลยมึงอีกแล้ว เฮ้ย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 มันรู้กูมานี่ว่ะ ไม่ให้โว้ย เฮ้ยถอยถอยถอยข้างล่างถอย เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวไปเอา dark ให้ได้ดัน creep สูงๆให้ เอาเร็ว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  เฮ้ยรอรอรอดีกว่ารอดีกว่า รอหยานมา ไอหยานไอหยานไม่ไอหยานไม่ตาย
โอ้บาสแม่งเหี้ย
เออสวยหยานคุง เยี่ยมไปเลยหยาน หยานในหยานอีกทีนึง มันก็มาช่วยกูสิมึงถอยกูไปแย่งบัฟเขา โอ้โหระเบิดไม่ทันวะไอหยานแล้วไม่มาหรอหยาน พี่ไปช่วย
ทำงานดิมังกรอะมังกร
ใจเย็นดีไปช่วยเพื่อนก่อน มึงเร่งด่วนจังวะ เฮ้ยเอาได้นะได้นะ
เงินต้องมาก่อนเว้ย
อืม หืมเฮ้ยเอ้ยโชว์ผ้าคลุมแล้วตายห่าเลยมันโคตรแรงอ่ะโอ๊ตแรงเหี้ยเลย
ทำงานทำงาน
<laughs> เถียงไม่ออกไม่ทำงานไล่ทำงานเดียวเลย เออเป็นไงเงบเป็นไงเงบ เงือบเลยดิ
มึงเล่นอยู่คนเดียวเลยนะไอ้สัตว์
ต้องไปช่วยแล้วต้องไปช่วยแล้วเฮ้ยเอลซูโอ๊ตโอ้โหดู carry ไงเนี่ย ไม่ได้เรื่อง
ปล่อยปล่อยตายแม่งเลยสัตว์
นี่นี่รอมารอมาแล้วรอมา โอ้ยแล้วไปคิวมันไปฆ่ามันทำไมเนี่ยโอ้โอ๊ต
ไม่ไม่ของกู เดี๋ยวของกูเว้ย เอาดิบัส
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเอาบ๊อบก่อน
เอาดิ ไอ้บ้า
<laughs> มามาแล้ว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 
ไอ้บ้า
ไอ้กูช่วยล่ะก็ต้องเรียกกูมาตาย
เหี้ย
โอ้ยโอ้ย ช่วยนะช่วยนะช่วยนะ
ช่วยกู
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วอย่าบ่นอย่าบ่นไม่เอาไม่บ่นไม่บ่นด้วยกูช่วยแล้วกูช่วยแล้ว โอ้ยโอ้ยกูตานกูตาน เฮ้ยทำไมกูขยับไม่ได้เมื่อกี้ กูเดินไปไหนไม่ได้เลย
โอ้โห สู้ๆบาสสู้ๆโอ้ยหนึ่งตัวสองคน
สู้สู้สู้อยู่สู้อยู่ไอ้เหี้ยกูสู้อยู่
พวกม้ากลับบ้านแล้ว
ไอ้กูกดผิด skill ชิบหายแล้ว
คนเปิดวิ่งหนีกลับบ้านก่อนแล้ว
เฮ้ยเอลซูเอลซู เฮ้ยโดนเปิดป่าอีกโอ้โห เฮ้ยกูโดนเปิดป่า กูวิ่งล้อมกูวิ่งไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองโดนเปิดป่า ตายคาผ้าคลุมเลย
โอ้ปุ๊บเววิ่งอยู่ที่แสงไอ้สัส
เก็บเลือดไว้เรื่อยหน้าไปชินซอแมนไหม เอาเลยโอ๊ตเอาเลยเอาเลยนั่นแหละเอาดิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้ยโอ้ย
ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ นี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ อุ้ยไม่ได้เยอะว่ะ เอาเร็วแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว ตื้อดื้อ
โอ้ยบาส
ดื้อมันเข้าไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ย
มันเข้าไม่ได้
สามร้อยเมตรไอ้เหี้ย
มันเข้าไม่ได้ มาแล้วมาแล้วโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตเอาเลยโอ๊ต โอ๊ตเลยโอ๊ตโอ๊ต
โอ้
เอาเลยชีซอมันชีซอมัน เอามันเลย กูโดนขังกูโดนขังได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ย
เรามาเอามาเรามันออกมาเรามันออกมาเรามันออกมา
เลือดเด้งเลือดเด้ง
เฮ้ยกูไปเอาเอลสูโอ๊ตกูได้เอลสูกูได้เอลสู เออกูได้ไอ้กูออกไม่ได้กูได้แต่กูออกไม่ได้
สวยสวย
มันก็เอาสิอย่าว่าแต่สวยอย่างเดียวนี่กูตัดไปสองตัวเนี่ยกูตัดบอลนี้ได้เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว คือซอมแมนไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยกระจอกเป่งเลยชินซอแมนเนี่ยเฮ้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 ยรอเลี้ยวเฮ้ยรอเลี้ยวไฟหนึ่งหนึ่งว่ะ เฮ้ยรอเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห หลบไปหลบมาครับตอนนี้
เดี๋ยว มึงทำอะไรได้มั่งเนี่ยเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ โอ๊ตไม่ตายโอ๊ตเออเออสวยสวย
ตายมึงอ่ะไอคนที่อยู่ข้างในตาย บวกเลยนี่
เอาเร็วเลยเฮ้ยสตาร์ทเลยสตาร์ทเลยเอากูกด skill ช้าไอ้ ชิบหายแล้วรอกูดาวแบบโอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งเลื่อยอย่าเพิ่งเลื่อยใจเย็นรอก่อนรอก่อน หาเอลหาหาหาเอลซูอยู่เจอเจอเอลซูเจอเอลซู
เฮ้ย โอ้ยตาย
เจอเอลซูแล้ว เอลซูไม่ตายแต่กูตาย โอ้โห
สวยบัสสวย
สวยแน่ ตายห่าแล้วเนี่ย หยานตายหยานตายเพื่อนหยานตายหยานตายแล้วหยานตายแล้ว โอ้ยเกือบตาย ขอบคุณนะสิ no ไม่ไม่ ไม่ มันเอาไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เชี่ยรอเลี้ยวไม่เอาของอะไรของมันวะ
ดักน้อย ไม่รู้มันเอาบัฟไปด้วยกูรู้แค่นั้นแหละ เอาบัฟกูคืนแล้ว
นั่นน่ะ
เดี๋ยวดิเจน
เอาได้ฮะ
รู้แล้วกูกลัวหยานไม่ใช่หรอกกลัวหยาน
เออ
เฮ้ยเฮ้ยหยาน
ตาย
หยาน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 คุงจีน เฮ้ยจะตายแล้ว
เกือบแล้ว
My เอช พี My เอช พี ไม่ได้ไม่ได้ My เอช พี กูขอบัฟอีกเหี้ย โอ้ยไม่ได้บัฟอีกแล้ว โอ้ย
โอ้ยกูตายว่ะ บอดี้บัส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเกือบแล้ว
ดัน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  เออสวยจบจบจบ
โอ้โหตาย
จบ โคตรตึงเลยเหี้ยเกมนี้
เอ้ยปวดแขนนิดหน่อย
จบ ชนะว่ะ ทำไมไม่เป็นกูวะ กูสิบห้าคิวโว้ย